นายณภัทรห่วงใบเฟิร์นเรื่องเดียวหลังบินไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย เรื่องเดียวที่ห่วงใบเฟิร์นเป็นคู่ที่น่ารักและลงตัวสุดๆสำหรับคู่จิ้นที่เปลี่ยนมาเป็นคู่จริงอย่างนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนก แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่เรียกแฟน แต่นายบอกชัดว่าอยากจีบใบเฟิร์นไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็ทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศแล้วค่ะล่าสุดวันนี้ นายได้ออกงานอีเวนต์และได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่า ตอนนี้ใบเฟิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนไปญี่ปุ่น ช่วงนี้เขาบินบ่อยมาก แต่ก็มีเวลาว่างมาเจอกัน ไปกินข้าวมาเจอกัน ไม่ถึงขั้นปลอมตัวใช้ชีวิตปกติ เวลาไปไหนมาไหนดูแล feel บอดี้การ์ดเลย กลัวเขาหลง แต่ถ้าอยู่ไทยให้เขาหลงผมก็พอ เราก็มีคำถามเขาว่าไปเที่ยวเป็นยังไง ป่วยหรือยัง อยากให้เขากลับมาสุขภาพดี เป็นห่วงเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง เราคุยเรื่องเที่ยวในไทยกันไว้บางส่วน ต่างประเทศเรามีไปทำงาน ตอนนี้เราทำงานด้วยกัน หลังจากสถานะเปลี่ยน เราก็เขิน น่ารักดีได้เจอกัน เดี๋ยวมีอะไรเหมาะสมก็ตามนั้นเลย